แขนขาไม่ขยับไม่ได้เดี๋ยวนี้ขยับได้บ้าง ขยับได้ ดีบูนตัวเนี้ยที่ที่ทำให้มีผมมีชีวิตใหม่ขึ้นมาแล้วก็ทำให้ร่างกายของเราสมบูรณ์ได้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้จะมาแนะนำหนึ่งผลิตภัณฑ์ดีๆที่มีส่วนช่วยดูแลกระดูกและข้อของคุณค่ะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ชื่อว่าดีบูนหรือดีบูเน่นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนช่วยในการดูแลกระดูกและข้อค่ะสำหรับคนที่เริ่มมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อเข่าข้อหัวไหล่นะคะข้อสะโพกหรือแม้แต่ปัญหาหมอนรองกระดูกค่ะแนะนำเลยผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้นะคะซึ่งประกอบไปด้วยสารสกัดที่ทรงคุณภาพถึงเจ็ดชนิดค่ะรวมอยู่ในกล่องเดียวค่ะและสามารถช่วยให้คุณนะคะบรรเทาจากอาการที่เกิดจากปัญหากระดูกและข้อให้ดีขึ้นได้ถ้าวันนี้คุณกำลังประสบปัญหาจากเรื่องของกระดูกและข้อค่ะแนะนำนะคะให้รีบติดต่อทางฝ่ายลูกค้าของเรามาได้เลยนะคะเพื่อจะติดต่อสั่งซื้อและรับราคาโปรโมชั่นพิเศษค่ะสำหรับคุณที่กำลังตัดสินใจนะคะที่จะซื้อณตอนนี้นะคะสามารถโทรติดต่อขอคำแนะนำการทานพร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษได้ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะคะฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์กำลังรอให้คำแนะนำกับทุกท่านอยู่ค่ะแล้วรีบติดต่อมานะคะ
ดิฉันประภาพินบุญศรีนะคะ ปัจจุบันเป็นครูสอนธรรมะอยู่ในโรงเรียนแห่งหนึ่งค่ะ มีปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกเคลื่อน มีอาการปวดมาก ไม่สามารถนอนตรงได้ เวลานอนนี้ต้องยืดขาข้างหนึ่งตรงและอีกข้างหนึ่งต้องงอไว้ การเดินก็เดินไม่ตรงนะคะ อาการปวดเป็นอยู่เป็นระยะระยะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตแบบปกติได้ค่ะ ช่วงนั้นดิฉันทรมานมากเลย หลังจากที่มีคนแนะนำให้รู้จักกับดีบูน สามารถที่จะทำให้อาการที่ดิฉันปวดและทนทนทรมานอยู่นะดีขึ้นได้ จากการที่ได้ทานดีบูนต่อเนื่องมาระยะหนึ่งนี่ทำให้เห็นเลยค่ะว่า อาการปวดที่เป็นอยู่นะลดลง ค่อยๆลดลง ฉันได้ทานทั้งสองตัวค่ะ ทั้งโคลลาเจนและดีบูน อาการปวดที่มันเคยเป็นดีขึ้นเลย แล้วทำให้เราเนี่ย หายจากอาการปวดเหล่านั้นได้ ภายในเวลาไม่ถึงประมาณสามอาทิตย์นะคะ รู้สึกว่าดีขึ้นเลย แล้วหลังจากนั้นดิฉันก็ใช้ชีวิตเป็นปกติ ซึ่งดิฉันดีใจมากค่ะ
ดิฉันรัชนีจันทราอารีนะคะ เมื่อก่อนเคยประสบอุบัติเหตุมา จะรู้สึกว่าหัวเข่าจะมีปัญหาและข้อสะโพก ก็เลยใช้ดีบูนเนี่ยค่ะ ทานลองก็ลองทานดีบูนไปประมาณสามซอง ก็จะรู้สึกว่าหัวเข่าที่เคยขัดเวลาเราขึ้นสะพานลอย เหนื่อยแล้วก็ขัดหัวเข่าเนี่ยก็ดีขึ้น หัวเข่าเนี่ยมันจะลื่นขึ้นเวลาที่เราเดินมันจะไม่ค่อยฝืดก็จะไม่เจ็บ ดิฉันก็ทานมาเรื่อยๆ มันช่วยได้มากจริงๆค่ะ
ชื่อชไม้บัวศรีอาชีพขายมะพร้าว อาการที่เป็นคือปวดเข่าปวดกระดูกมาก เดินไม่ได้ต้องนั่งขายของ พอทานดีบูนอาการดีขึ้น เดินขายของได้ ไม่ปวดไม่เมื่อย คุณเป็นอย่างฉันไหมปวดเข่าปวดขา มาทานดีบูนอย่างฉัน
เค สวัสดีค่ะปฏิตาดีบูลนะคะ วันนี้ปฏิตาก็มาสัมภาษณ์เคสคุณพ่อนะคะ คุณพ่อ คุณพ่อปองเนาะ
ครับ
คุณพ่อปองบางเลนนะคะ
ครับ
วันนี้ก็คือเป็นลูกค้าที่ทานดีบูนไปหนึ่งกล่องนะคะ ท่านเป็นยังไงก่อนหน้านี้ท่านเป็นยังไงอาการเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังจากคุณพ่อเลยนะคะ คุณพ่อคะก่อนที่จะทานดีบูนค่ะ
ครับ
คุณพ่อมีอาการเป็นยังไงบ้างคะ
ก่อนที่จะทานดีบูนเนี่ย เคยล้มในห้องน้ำเป็นอัมพาต กระดูกทับเส้น มาเกือบสองปีแล้ว ก็ ไปซื้อยาหรือ เอ่อเพื่อนแนะนำก็ดีอะไรก็ดี มาทานก็เห็นผลมั่งไม่เห็นผลมั่งแต่รู้สึกว่าเสียเงินเปล่า
ค่ะ
ทีนี้ก็ วันหนึ่งก็ลูกสาวเขาไปดู เฟซทาง ดูทูบว่า ดีบูนเนี่ย เป็นยารักษากระดูกทับเส้นได้ ก็เลยลองซื้อมากิน
ค่ะ
ทีแรกก็ไม่อยากให้มาซื้อหรอกว่า ว่าจะโดนหลอก แล้วกลัวยาน่ะไม่ได้ผลอย่างที่คิด
อืมค่ะ
เพราะส่วนใหญ่ก็ มักจะพูดแบบนี้กันทุกคนน่ะขายสรรพสินค้าแต่พอเราซื้อมากินจริงๆแล้ว แค่สามซอง จากแขนขาที่ผมกระดิกไม่ได้เกือบสองปีเดี๋ยวนี้ก็สามารถยกแขนยกขาได้
โอ้ พ่อยกแขนได้แล้วใช่ไหมคะ
แล้วก็ พูดจาเนี่ยไม่เคยชัดเดี๋ยวนี้ก็พูดชัดขึ้น แล้วก็ การ กันขากรรไกรเนี่ยมันมันหน้าไม่ขึ้นเดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้น
มันแข็งเลยใช่ไหมคะก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ
อ่า แข็งมาก
อ๋อค่ะ
แต่นี้ก็ดีขึ้นแล้วก็กินข้าวกินปลาอร่อย
โอ้ย
ครับ
คุณพ่อคะอ่าแล้วคุณพ่อกินดีขนาดเนี้ยยกมือก็ยกสูงขึ้นกันขากรรไกรก็ไม่แข็งพูดชัดเจนเลยอะค่ะคุณพ่อทานไปกี่กล่องกี่ซองคะเนี่ยดีขนาดนี้
ครับ เออ กินได้สามซองขึ้นไปเราปวดมากเลย
อ๋อสามซองแรกปวดมากเลยใช่ไหมจ๊ะ
เออก็แต่รู้สึกว่าเบาตัวและดีขึ้นพอกินซองที่สี่ที่ห้ารู้สึกว่าอยากจะลุกนั่งอยากจะลุกเดินอยากจะไปนู่นไปที่
ไปนั่งซักผ้า
ทำให้ ให้ให้ตัวเองสบายใจนะ
โต๊ะลากโต๊ะมานั่งเองเลยถามพ่อนั่งไง
เพราะว่า ตอนนี้ก็นอนมา
ก็ดีขึ้นแล้ว
สองปีแล้วอ่ะไม่ ไม่อยากจะ นอนต่อไปแต่พอดีมาเจอยาของดีก็เราก็ว่าดีบูนเนี่ยเป็นสุดยอดของอ่า กระดูกทับเส้นแล้วก็ทำให้ผมดีขึ้น ขอข้อขอขอบใจดีบูน วาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ
อ่าโอเคผลิตภัณฑ์ดีบูนของเรานะคะคุณพ่อจะลองนั่งโชว์ให้ดูนะคะ
ไม่ต้องช่วย
ให้หนูช่วยไหม
ไม่ช่วย
ไม่ต้องหรอก
โอ้ไม่ช่วย
ซ้ายซ้าย
อุ้ย
เลย
ซ้ายซ้ายซ้ายค่ะซ้าย
สายเอาสายออก
อ่าอะไรค่ะ
ค่ะ
เออ
พ่อเชิญ
ใครโทร
อ่า
โอ้โหธรรมดานั่งไม่ได้
ปกติคุณพ่อนั่งไม่ได้ใช่ไหมคุณพี่พี่อ้วนแต่ก่อนพ่อนั่งไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ตีสมาธิก็แบบ
นั่งดัง
โอ้โห
เนี่ย นั่งไม่ได้เลย
ค่ะ ดีบูนช่วยคุณพ่อได้จริง
ข้อเข่าเสื่อม อาการจะเริ่มต้นตั้งแต่เมื่ออายุ สี่สิบ กว่า มันมีอาการยังไงบ้าง ตอนนั่งอยู่เฉยจะไม่ปวด จะเริ่มปวดเมื่อลุกขึ้นยืน เดินหรือเดินไปไกล แล้วจะมีอาการปวดตามมา คือจะมีอาการปวดแสบปวดร้อนด้านในของข้อ ส่วนสีฟ้าเป็นน้ำไขข้อที่หายไปเกิดจากการเสียดสี จนเกิดกระดูกขึ้นมา คนไข้ที่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อม จะมีอาการปวดเข่า สาเหตุของอาการปวดเข่าก็เกิดจากอาการบวม ที่มีอาการอักเสบอยู่ด้านในข้อเข่า มีอาการบวมน้ำ